เขาใบ้หวยกันเหรอ
ใครเขาใบ้เขาเบ้ยอะไร
สมุทรสาครอ่ะ
คนไปตีกันเอง
ถ้าพิธานี่ไม่เคยใบ้เลยนะตรงๆ
อย่างนี้อย่าเรียกใบ้ดีกว่าท่านผู้ชมคุณพิธาให้3ตัวตรงๆเลยเพราะว่าสงสัยจะติดใจจากงวดที่แล้วซื้อ30เพราะว่าเขาบอกว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30แล้วก็ถูกหวยไป2ตัวท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะไปดูภาพกันก่อนครับที่คุณพิธานะลงไปขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่สมุทรสาครเพราะว่าที่นั่นนั้นกวาดเรียบทั้ง3เขตครับชมภาพฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคราวนี้หวยไม่ได้ออก251หวยไม่ได้ออก312หวยคราวนี้ออก376แล้วเรามาตั้งรัฐบาลด้วยกันส่งผมให้เป็นนายกคนที่30ของประเทศไทยเพื่อประชาชนชาวสมุทรสาครทุกคนครับขอบคุณมากครับ
นี่ฮะ
เพิ่งหายจากเสียงแหบจากโควิด
ไหนขอเสียง คนที่จะเดินมากับผมหน่อยแล้ว
โอ้จริงๆบนเวทีมีไมโครโฟนเนาะ อยากให้พูดธรรมดา
แกไปทีไรนี่แกใส่สุดจริงๆนะคุณพิธาเนี่ย
แต่เบงเนาะแต่เบงเสียง
ด้อมส้มมาเต็มเลยคือจริงๆในการไปขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยคุณพิธากับคณะก้าวไกลไปที่สมุทรสงครามก่อน
จง
นะครับแล้วก็ต่อกันที่สมุทรสาครท่านผู้ชมครับแล้วก็เนี่ยฮะ
อยู่ที่
ไปขอบคุณเลยเพราะว่าเนื่องจากว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะสมุทรสาครก้าวไกล
ชัยชนะของพวกเขา
ด้อมส้ม กวาดเรียบเลยนะครับ
คือชัยชนะของ
คุณพิธาบอกแบบนี้ครับบอกว่าคิดถึงพวกคุณเหลือเกินนะครับจึงมาขอบคุณตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่แล้วตอนนี้เติบโตเป็น2เท่าเพราะอย่าลืมนะตอนอนาคตใหม่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยได้เก้าอี้สสประมาณ80เที่ยวนี้151นะครับเพราะฉะนั้นนะ ขอบคุณ แล้วก็ตลอดระยะเส้นทางที่คุณพิธานะจะไปที่ศาลหลักเมืองสมุทรสาครเนี่ยโอ้โหไปไม่ได้
ตอนนี้นะคะเราต้องรอ รถของคุณพิธาด้วยนะคะเพราะอย่างที่บอกค่ะอ้อมหน้าอ้อมหลังกันนะคะ
คนพี่น้องจังหวัดสมุทรสาครมากันเต็มไปหมดเลยครับเอาข้าวเอาของเอาอะไรก็แล้วแต่ติดไม้ติดมือก็คือน้ำใจของชาวบ้านว่าอย่างนั้นเถอะ
มาได้ค่อนข้างช้า คุณผู้ชม
เขาเอามาให้แบบนี้
เรายังอยู่ที่บริเวณถนน
คุณพิธาแล้วก็คณะก้าวไกลก็เลยขอเอาอย่างนี้นะอย่าเพิ่งให้ของกันนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศาลหลักเมืองสมุทรสาครทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกัน รถมันจะได้ขับเคลื่อนไปได้นะครับคุณพิธาขอเสียงคนที่เดินไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอให้ประชาชนเชื่อว่าอำนาจอยู่ที่ประชาชนทุกคนจงอยู่ข้างอนาคตแล้วก็แสดงความมั่นใจนะครับว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาเพียงพอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30นะครับ แล้วก็จะได้รับเสียงสนับสนุน376นั่นเองจากทั้งสภาล่างแล้วก็สภาสูงรวม750เสียงครับเพราะฉะนั้นคุณพิธาบอกนะฮะหวยงวดนี้ไม่ได้ออก251ไม่ได้ออก312แต่หวยออกแน่นอน376และคุณพิธาบอกต่อนะครับบอกว่า จากที่คุยกับสวนะเลือกที่จะลงคะแนนไปสู่อนาคตเช่นเดียวกัน เมื่อวานนี้นะครับ ในบท สนทนาของคุณพิธากับพี่น้องสมุทรสาครเนี่ยมันมีวลีสำคัญก็คือคุณพิธาบอกว่าปรบมือดังๆให้กับวุฒิสภาก็คือสวนะครับที่ยึดมั่นในหลัก กันหน่อยให้ทุกคนนั้นปรบมือให้พวกเรากำลังบอกพวกเขาว่าวุฒิสภาทั้งหลายรับใช้บ้านเมืองมานานท่านเป็นอดีตข้าราชการเป็นอดีตทหารที่ทำงานให้บ้านเมืองมานานถึงแม้จะไม่เลือกพิธาคนนี้
เพราะฉะนั้นคราวนี้
จะไม่เลือกพรรคก้าวไกลจะไม่เลือกพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง8 พรรคที่ทำ
หวยไม่ได้ออก 251 หวยไม่ได้ออก 312หวยคราวนี้ออก 376 แล้วเรามาตั้งรัฐบาลด้วยกัน
MOU แต่สวก็คือเขาจะเลือกคนที่พาประเทศไปสู่อนาคต คุณพิธาบอก เชื่อแบบนั้น และเชื่อแบบนั้นมาโดยตลอดนะครับ
ส่งผม ให้เป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย
แล้วก็เชื่อว่าอีกหนึ่งคำพูดที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นรังสิมันต์โรมก็ดี
เพื่อประชาชนชาวสมุทรสาครทุกคนครับขอบคุณมากครับ
คุณณัชชารองเลขาธิการพรรคก็บอกนะครับบอกว่าอย่าให้สวนั้นเกณฑ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นขอให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับปี 62 ที่รัฐบาลของลุงตู่คุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วก็เลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีเที่ยวนี้ ก้าวไกลก็ได้เสียงเนี่ยรวมกันมาแล้วเนี่ยตั้ง312เสียงใช่ไหมแชร์
ครับ
ค่ะ
ขอให้ใช้บรรทัดฐานเดียวกันมาตรฐานเดียวกันกับปี 62 และคุณพิธาก็ย้ำนะครับบอกว่าแล้วถ้าได้เป็น นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยจะรีบทำงานโดยเร็วครับแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ตอนนี้นะคะเราต้อง
ก่อนจะไปถึงโหวตนายกเอาโหวตประธานสภาให้ได้ก่อนเดี๋ยวหลัง7 โมงนะคะเดี๋ยวจะมีประเด็นนี้เรื่องเพื่อไทยก้าวไกล
ใช่
กับตำแหน่งประธานสภาซึ่งกำลังแย่งกันอยู่ด้วย
ใช่
ตกลงกันยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวหลัง7 โมงนะคะเจอกัน